สวัสดีครับทุกคนครับ สวัสดีวันที่หนึ่งเดือนสิบสอง สองพันยี่สิบสองครับ เดือนสุดท้ายแห่งปีครับ แต่ไม่ท้ายสุดครับโปรโมชั่นร้านก้องล้อซิ่งชลบุรีดีๆเด็ดๆแน่นอนครับ ก็จัดให้ตามคำขอนะครับล้อใหม่ยางใหม่นะครับ จัดทรงให้ฟรีนะครับล้อใหม่ยางใหม่จัดทรงให้ฟรีนะครับ แล้วก็ที่สำคัญนะครับ เพิ่มขยายอีกหนึ่งสาขาครับนะสาขาที่สามนะครับแถวๆบริเวณหลังศูนย์นิสสันนะครับ เลยร้านเดิมมาประมาณอ่า ห้าร้อยเมตรครับเลยร้านเดิมมาประมาณห้าร้อยเมตรครับเปิดแล้วนะครับเนี่ยเดี๋ยวเปิดให้จัดทรงเลยครับทันปีใหม่แน่นอนครับนะอ่าสาขานี้รองรับรถได้ประมาณ สี่ห้า คันเลยทีเดียวนะครับมานะแล้วก็ที่สำคัญครับข้างร้านเรานะครับมาที่นี่จบเลยครับแปลงหน้ารีโวฟอร์จูนอัปเกรดอินเตอร์เทอร์โบหม้อนงหม้อน้ำมิเนียมนะครับ remap กล่องเพียวกล่องหลักได้หมดเลยครับนะจากอัปเกรดฝาคาร์บงคาร์บอนไฟหน้าไฟท้ายครับนะ มาที่นี่ได้เลยครับชิดอะไหล่ยนต์ชลบุรีแอนก้องล้อซิ่งชลบุรีฮะนี่สำหรับคันนี้ครับมาไกลจากขอนแก่นเลยนะฮะนี่ลูกค้ามาไกลจากขอนแก่นเลยครับมาที่นี่จบแน่นอนครับมาที่ร้านก้องล้อซิ่งชลบุรีครับเปลี่ยนล้อยางครับมาที่ชิดอะไหล่ยนต์ชลบุรีครับแปลงหน้านะครับเป็นล็อกโคนะฮะอ่าจาก อ่าเขาเรียกอะไร A เอ หนึ่ง ครับนะแปลงหน้ามาเป็น ล็อกโคตัวปัจจุบัน สองพันยี่สิบสอง เลยนะฮะนี่เป็นไงล้อโปรโมชั่นสำหรับร้านก้องล้อซิ่งชลบุรีนะครับล้อใหม่ยางใหม่นะครับราคาปกติ สามหมื่น บาทนะแต่วันนี้จัดให้ถูกๆพิเศษแพงนะครับลดไปเลย ห้าพัน บาทครับล้อฟาสนะครับ อ่าฟาส หก เอ็น วัน นะครับคู่ยางดีสโตนครับล้อไทยยางไทยนะ เก้าจุดห้า เนี่ยด้านหน้าเนี่ยแบบลึกมากนะทุกคนนะ อ่าเดี๋ยวมาดูด้านหลังนะ โอ้ด้านหลัง สิบจุดห้า โอ้โหอันนี้ก็ลึกมากครับนะ สิบจุดห้า นะเออลึกๆเลยนะฮะหน้าหลังลึกเงาเงาฉ่ำๆแบบนี้เลยครับแล้วก็คู่ยางไทย ดีสโตนครับสตอมครับ อาร์ เอส นะฮะนี่สองหกห้า หกสิบ อาร์ สิบแปด ครับนะยางก็ปียี่สิบสองครับรับประกันบาดบวมแตกตามให้หนึ่งร้อยยี่สิบวันนะฮะ บาดบวมแตกตามหนึ่งร้อยยี่สิบวันเคไม่ฟรีนะครับแบบสุดมากนะก็เปิดราคาล้อพร้อมยางนะครับ สองหมื่นห้าพัน เท่านั้นเองนะครับอันนี้ลูกค้าจ่ายแค่หมื่นกว่าบาทนะประมาณ หมื่นหกพัน นะฮะเพราะว่ามีล้อเทิร์นครับถ้ามีล้อเทิร์นก็ราคาลงอีกครับนะมาไกลจากขอนแก่นลูกค้าบอกว่าคิดที่แรกคิดว่าน่าจะประมาณ สามหมื่น นะแต่มาที่ร้านก้องล้อซิ่งชลบุรีวันนี้จบเพียง หนึ่งหมื่นหกพัน บาทเทิร์นเดิมนะครับเพราะว่าล้อเดิมเทิร์นให้ เก้าพัน นะครับเพราะว่ายางยังใหม่ยังใช้ได้อยู่นะฮะยังสวยๆอยู่นะฮะเออ จัดให้ตามราคาตามงบลูกค้าแน่นอนนะฮะเออโปรโมชั่นแบบเดือนนี้ครับนะแบบเล่าร้อนมากๆเลยนะครับจัดทรงให้ฟรีนะครับล้อ ตัวเตี้ยนะครับเปลี่ยนล้อยางใหม่นะครับอ่าถ้าเป็นตัวเตี้ยก็จัดทรงโหลดหน้าโหลดหลังให้นะครับถ้าเกิดเป็นตัวสูงจัดทรงย้ายแหนบให้นะครับก็ฝากไว้ด้วยนะครับพิกัดนะครับ location ใหม่สำหรับแดนรถซิ่งนะครับพิกัดหลังศูนย์นิสสันบางทรายครับหรือตรงข้าม อ่าขนส่งชลบุรีต่อใบขับขี่ครับนะมาที่นี่โหดูเพียบเลยนะครับรถนะ จอดรอในเพียบเลยครับอ่ะโอเคทุกคนก็ฝากไว้ด้วยครับร้านก้องล้อซิ่งชลบุรีนะครับส่งงานคันนี้เพียง หนึ่งหมื่นหกพัน บาทเท่านั้นนะครับเทิร์นเดิมนะ อ่าโอเคทุกคนสำหรับวันนี้ขออนุญาตลาคุณผู้ชมไปก่อนครับ สวัสดีครับ